เจโตก็คือพลังจิตพลังสมาธิที่เข้มแข็ง แต่ต้องมีวิมุตติด้วยคือความหลุดพ้นด้วย มันต้องได้ญาณทัศนะเห็นความหลุดพ้นแล้วด้วยปัญญาแล้วมารวมกับสมาธิ สมาธิที่รวมกับปัญญาของระดับพระอรหันต์ก็เรียกว่าอาเนญชาสมบัติ มีวิมุตติ ญาณทัศนะคือเห็นความหลุดพ้นที่เกิดขึ้นในตนแล้ว ก็คือแก่นที่พุทธเจ้าพูดถึงเนี่ยระดับสุดเลย ระดับ พระอรหันต์นั่นแหละ เจ้าต้องการให้เราทำให้ถึงขนาดนั้น สำหรับพระที่ปฏิบัติเนี่ย ไม่ยินดีในลาภสักการะ มีศีลบริบูรณ์มีสมาธิบริบูรณ์ ปัญญาบริบูรณ์ก็ยังไม่พอ ต้องให้ได้ผลก็คือการไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีก นั่นแหละคือตัว ที่เรียกว่าแก่นแท้ของธรรม